สวัสดีครับวันนี้ร้านบ้านเรากำแพงแสนนะครับ มีรถกระบะเข้าไร่เข้าสวนมาให้ชมอีกคันนะครับ เป็น NISSAN Big M นะครับ King Cab แคปเล็กนะครับปี 91 ครับ เครื่องฝาแดง พวงมาลัย power นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ หน้าหลังเดิมไม่มีชน สีสันรอบนอก 70% นะครับ มันจะมีสีแตกตรงท้ายตรงนั้นหน่อยหนึ่งนะครับ รถเดิมบางครับ จะมีสีแตกตรงนี้หน่อยนะครับ รถมันจอด ข้างนอกครับ ตากแดดตากฝนนะครับ แต่รถบางๆครับ บางทั้งคันนะครับ รถบางทั้งคันนะครับ ครับจะมี สีรวมๆยังสวยงามนะครับ ตี 70-80% ครับยังสวยเงานะครับ กันชนเดิมไฟหน้าไฟท้ายไฟมุมทุกอย่างเดิมตั้งแต่ไฟแดงนะครับไม่เคยเปลี่ยน ใช้มามือเดียวไม่มีชนครับ คันนี้ภาษีต่อปี69แล้วนะครับ มีนาต่อปี69เลยครับยังไม่ได้เอามาแปะ หลังคาสีสวยนะครับ แคลิบอยนี้ติดตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ มาชมในกระบะ ในกระบะก็พ่นกันสนิมไว้นะครับ พื้นกระบะสวยไม่มีผุนะครับไม่มีบรรทุกหนักนะครับ เดิมๆหมายเลขกระบะ ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวมาชมภายในรถครับ ภายในรถสะอาดนะครับ ค่อนข้างสะอาด เจ้าของเขาดูแลรักษาอย่างดีนะครับ สะอาดไม่มีสกปรกนะครับ เดิมๆนะครับคอนโซลเดิมๆมีช่องนี้ เปลี่ยนมาแล้วนะครับ มันแตกครับ วิทยุเทปเลยติดรถ คอนโซลเท้าแข็ง ตอนนี้เบาะก็จะมีนิดหน่อยครับ เบาะแคปหลัง ไม่ขาดนะครับ รุ่นนี้แคปจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ เป็นรุ่นแคปเล็กนะครับรุ่นแคปทดลอง เดี๋ยวมาชมฝั่งขวานะครับ ประตูปิดนิ่มๆนะครับ แผงประตูสวยนะครับ รถเดิมๆนะครับไม่มีชน ประตูเดิมๆกาวเดิมๆพื้นพรม สะอาดนะครับ เบาะนะครับนิดหน่อยนะครับ แคปหลัง ไม้208,000นะครับไม้เดิมนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังครับ ระบบไฟติดครบทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกัน น้ำไม่มีดันนะครับ ไม่ไอไม่พ่นนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ พวงมาลัย power โรงงานครับ รถหน้าเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมไม่เคยทอดนะครับแผ่นเพจเดิมเลย ไม่เคยทอดนะครับไม่เคยชนเลย หมายเลขคันหน้าคมๆ เครื่องเดิมนะครับไม่เคยแกะ ฝาแดงนะครับ BD25 ฝาวาล์วมันจะเก่าหน่อยสีมันจะลอกนะครับ ฝากระโปรงเดิมกันความร้อนอยู่ครบนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีแอร์เย็นนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟหรี่ไฟหน้าไฟเลี้ยว รถเดิมๆนะครับ แคปเล็กหายากนะครับ ตอนแรกกะว่าจะเก็บสีตรงนี้ให้นะครับ หน้าฝนครับ อูเก็บให้ไม่ทันนะครับก็เลยไปสภาพนี้ก่อนนะครับ Nissan Big M ปี 91 นะครับ เครื่องฝาแดง BDI ดีเซล 2,500 ครับพวงมาลัย power สีสัน 70-80% นะครับ มีตำหนิ ตรงกระบะหลังนิดหน่อยครับ สีมันจะแตกนะครับ เอาไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับ เอาไปใช้ขายของตลาดนัดได้ครับ มีหลังคา เก็บของได้ครับ หาใช้งานคันนี้ราคาเบาๆครับ เรามีบริการส่งทุกจังหวัดนะครับ มีค่าส่งคิดตามระยะทางครับ คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ เป็นรถมือเดียว มือเดียวออกป้ายแดง โอ้ดูนี่ตั้งแต่ปี46ยังแปะอยู่เลยครับ ป้ายวงกลม เอาไปใช้งานนะครับ เข้าไร่เข้าสวน ภายในสวยครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับ คันนี้เปิดเบาๆครับ 59,000 บาทนะครับ Big M BDI ฝาแดงพวงมาลัย power เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดี แอร์เย็น ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ 59,000นะครับ สนใจติดต่อก็ มาดูได้ครับ เบอร์โทร 0802357879 นะครับ มาดูได้ที่กำแพงแสนนะครับ ร้านบ้านเรานะครับ เบอร์โทรไลน์ก็ตามนี้เลยครับ โทรมาวิดีโอคอลดูรถได้เลยครับ ต่างจังหวัดเราส่งทุกจังหวัดนะครับ เครื่องดังเพราะๆใสๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ